คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการทำสันปืนนะครับ อันนี้เป็นปืนโมเดลนะครับ เป็นโมเดลจำลองนะ ก็ ตอนนี้ตัวลำกล้องเนี่ยมันขนาดของมันก็คือใส่กระสุนจริงไม่ได้นะครับ แล้วก็หากโมเดลเสร็จเนี่ยจะมีการทำอะแดปเตอร์เชื่อมนะครับ ด้านในไม่ให้ใส่กระสุนได้นะครับ เป็น ปืนจำลองของสะสมเท่านั้นนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อการศึกษานะครับ ทีนี้จะมาพูดถึงการทำสันนะครับ สันลำกล้องตรงนี้นะ อันนี้มันเป็น หลังสะพานนะครับที่ทำขึ้นมา มันก็เลย มีขนาดนะครับ ความหนาที่ สูงกว่า ห้องเข็มนะเห็นไหม ซึ่งตัว เดิมของมันเนี่ยจะเป็นแบบสันเต็มแบบนี้นะครับ จะไม่มี การเจาะ ร่องให้เป็นหลังสะพานนะ ก็ สันลำกล้องมันก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือเป็นสันเต็มนะครับสำหรับงานไทยประดิษฐ์นะ ก็เป็นสันเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบ หลังสะพานแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเป็นหลังสะพานแบบนี้เนี่ย มันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีร่องนะครับ ตัด ช่วงร่องนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ เอาสันเนี่ยลดลงมาเป็นสันเต็มมันก็จะ พอดีกับห้องเข็มนะครับ แต่อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นห้องเข็มใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาไล่ ระดับ กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ห้องเข็มตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า สันปืนมันไม่ใช่แบบเดิมนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เวลาทำนะครับ เวลาเชื่อมเนี่ย ก่อนจะเชื่อมนะครับ เราก็เอาท่อที่ยังไม่ได้ปาดนะครับ ที่เป็นท่อโตนอก 28 เอามาพันกระดาษทรายนะครับ แล้วก็เอาตัวสันเนี่ย ไปลูบก่อนนะครับ เพื่อให้เกิด รอยโค้งนะครับ ก่อนที่จะเอามาวางนะ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับ เวลา ปืนไทยประดิษฐ์เนี่ย เวลาสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องว่างนะครับ ตรงขอบ สันปืนกับลำกล้องเนี่ยมันจะมีช่องว่าง เนื่องจาก ช่างเขาไม่ได้ขัดโค้งก่อนที่จะนำมาวางนะครับ มันก็เลยเป็น ลำกล้องมันโค้งแล้วตัวนี้มันเป็นแนวตรงนะครับ พอวางไปเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างตรงตะเข็บนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขัดโค้งแล้ว เอามาวางมัน จะสนิทนะครับ มันจะสนิทเป็นเนื้อเดียวกันนะ แต่อันนี้เนี่ยคือไม่ได้เชื่อมนะครับ วางลงไปเฉยๆแล้วก็มาเชื่อมแค่ด้านหน้านะครับ แต่เวลามองเนี่ยมันจะสนิทเหมือนมันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ เพราะว่ามันถูกขัด ให้เข้ารูปก่อนที่จะนำมาเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เวลาเชื่อมเนี่ยเราจะต้องเชื่อมไฟต่ำนะครับ ก็คืองานตัวเนี้ย การเชื่อมติ๊กเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะบ่อหลอมละลายมันจะเล็กนะครับ แต่อันนี้มันเป็นงานเชื่อมไฟฟ้านะ เวลาที่เราเชื่อมนะครับ เราก็จะต้อง ปรับไฟนะครับ ให้อ่อน ไม่งั้นบ่อหลอมละลายมันจะขว้างนะครับ แล้วมันจะกินขอบงานนะครับ อย่างอันนี้ก็ปรับไฟอ่อนแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังกินขอบอยู่นะครับ ผมก็เลย แต้มนะครับ ตรงมุมเพิ่มไปนะครับ สองฝั่งแล้วก็ด้านหน้าเหมือนกัน แต้มนะครับ แล้วก็ ขัด ให้ลบรอยออกไปนะครับ ใช้ตะไบออก ให้มันเนียนไปกับผิวเดิมนะ ก็เพิ่มความแข็งแรงไปด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็แต้มนะครับ ก่อนจะแต้มก็บากร่องนิดนึงนะครับ ด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับ เพื่อให้บ่อหลอมละลายมันกินลึกเข้าไปนะครับ บากร่องชิ้นงานนะ มันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องขึ้นห้องเข็มก่อนนะ มันถึงจะเสมอนะครับ ตอนนี้หลัง ตัวสันมันจะสูงกว่าห้องเข็ม พอขึ้นห้องเข็มสูงแล้วเนี่ย เราสามารถเจาะ ห้องเข็มด้านบนนะครับ ตัวสันด้านบนห้องเข็มสามารถเจาะรูได้นะครับ เพราะว่ามันจะสูงขึ้นไปอีก โอเค ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำเพื่อการสะสมนะครับ ไม่ใช่ อาวุธปืนจริงนะ เป็นแค่สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ